สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มารีวิวตัวชาร์จที่ผมซื้อมาสูงเลยครับ จากร้านนะครับ ร้านโทรศัพท์นี่ครับ ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้เลยมองเห็นไหมครับเนี่ย Baseus Super เอส ไอ นะครับ สามสิบ วัตต์นะครับ ผมซื้อมาจากร้านเนี่ยราคาตั้ง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่พอมาค้นหาใน Shopee หรือ Lazada ถูกเลยครับ <laughs> สามสี่ร้อย เองผมก็เลยโอ้โห อืม แต่คุณภาพของเขาดีจริงครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราสามารถซื้อได้ถูกกว่านี้ ซึ่งมันก็น่าจะดีเห็นไหมครับเนี่ย ผมชาร์จไปเมื่อกี้เนี่ย ตอนนั้นเหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านไปแป๊บเดียวครับเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ในขณะที่ถ่ายตอนนั้นก็อยู่ที่ สิบสาม ใช่ไหมครับ ตอนนี้เพิ่มมา สิบสี่ เดี๋ยวอธิบายไปสักพักครับ ประมาณ หนึ่ง นาทีหรือ สอง นาที มันจะขึ้นเร็วมากนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ที่ผมซื้อมาใหม่ครับ เป็นของ Samsung เอส ยี่สิบสาม ครับ นี่ใช้ไปแบตหมดเห็นไหมครับเนี่ยขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถือว่าขึ้นเร็วนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับหัวชาร์จอื่นๆนะครับ แต่ถ้าในกรณีนี้เราสามารถที่จะแบบซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่านี้มันก็น่าจะเป็นผลดีถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ราคาเขาอาจจะสูงหน่อยครับ เจ็ดร้อย กว่าบาท แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าซื้อมาจากร้านนะครับ ซึ่งเราก็ผมก็ลืมนึกไปเลยว่าใน Shopee หรือ Lazada ก็มีนะครับ ถ่ายไปยังไม่ถึง สอง นาทีเลยครับ เห็นไหมครับ จาก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มขึ้นเข้ามาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อืม ไม่ใช่ หกสิบ ครับ สิบหก ครับ ก็ขึ้นมาถือว่าถือว่าเร็วนะครับ เมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับไอหัวชาร์จรุ่นอื่นๆนะครับ นี่พามาดูกันครับ รายละเอียดถ้าสนใจเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ใน Shopee หรือ Lazada ครับ ตรงนี้โอเคครับ เท่าที่ผมใช้ถือว่าดีครับ หัวจะมี Type C กับพอร์ต ยู เอส บี ครับ ในการที่จะเสียบต่อเข้ากับไอตัวชาร์จแบตของเราครับ รุ่นนี้ถือว่า work นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะหาหัวชาร์จที่มันชาร์จเร็วๆแรงๆ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ที่ถ่ายถ่ายคลิปมานะครับ เมื่อกี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึง สอง นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ เข้าสู่ สอง นาทีแล้ว เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นมาเร็วนะครับ โอเคเลยนะครับ อ่า แต่ว่าเราซื้อแพงไปหน่อย <laughs> เห็นไหมครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้เร็วมากครับ สุดยอดจริงๆครับ อืม เดี๋ยวจะหาลิงก์ของดีๆมาแปะไว้นะครับ ใน Shopee หรือ Lazada ถ้าเกิดว่าเอาไปชาร์จกับโทรศัพท์แล้วมันจะทำให้เราให้เรารู้สึกว่าชาร์จเร็วขึ้นนะครับ นี่ของดีๆครับมานำเสนอกัน โอเคเลยครับ สะใจมาก อืม สมราคานะ แต่ว่าหมายถึงว่าผมซื้อมาแพงครับ แต่ใน Shopee Lazada มันถูก จะถูกกว่านี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะหาลิงก์สินค้ามาแปะไว้ให้ ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจนะฮะ โอ้ จวดจัดเลย